ขอเจริญในธรรม กับท่านสาธุชนทั้งหลาย ผู้ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแล้วในวันนี้ วันนี้ก็ทุกท่านก็จะได้สลับสดับรับฟังธรรมะจาก อาจารย์แบงค์หรือโค้ชแบงค์สอนออกกำลังกายสไตล์บ้านๆนะครับ วันนี้เราก็จะมาพูดถึง ลักษณะ ของผู้ที่มีญาณองค์เทพ เทวดามาอยู่ด้วยเนี่ย จะเป็นอย่างไรนะครับ เราจะพูดกัน ในแบบสองกลุ่มนะครับ กลุ่มแรกก็คือญาณจุติ กลุ่มที่สองคือญาณแฝงครับ ญาณจุติเป็นยังไง ก็เป็นวาระที่สำคัญ หมายถึงองค์เทพเทวดาองค์นั้นเนี่ย ท่านใกล้จะสิ้นอายุขัยแล้ว ขณะที่เทวดาองค์นั้นใกล้จะสิ้นอายุขัย รัศมีที่เคยแพรวๆ ก็จะค่อยๆหายไปค่อยๆดับไปดับไปดับไปเรื่อยๆครับ พอดับไปแล้ว ผิวพรรณที่เคยผ่องใสก็เริ่มหม่นหม่นหมองเกิดขึ้น แล้วก็จะมีเลือดโลหิตออกที่ตรงนี้รักแร้ เมื่อนั้นแหละเทวดาองค์นั้นเนี่ยใกล้จะสิ้นลม ก็หมายถึง ตายนั่นเอง ถ้าไม่ลงมาจุติเป็นมนุษย์แล้วจะเป็นยังไงต่อไป อย่างที่บอกเทพเทวดาเนี่ยยังอยู่กามภพ ก็ต้องตกนรกนั่นเองนะครับ เนี่ยถึงได้บอกไงว่าการไม่สร้างกรรมดีที่สุด อืม ต่อมาประการที่สองญาณแฝงเป็นยังไงญาณแฝงก็หมายความว่า องค์เทพเทวดาองค์นั้นเนี่ย ท่านมาแฝงอยู่กับร่างมนุษย์ ท่านมาอยู่กับมนุษย์ผู้นั้น อืมเพื่อมาบำรุงพระพุทธศาสนาของเราให้เจริญรุ่งเรืองต่อไปตามคำสอนของตถาคตของเรา นะครับ เทพเทวดามาตั้งแต่สมัย ตอนนั้นที่พระศาสดายัง ยังทรงพระชนอยู่ พระอานนท์ทูลถามว่า ทำไมตถาคตไม่ดูแลพระพุทธศาสนาของเราให้ถึงอายุ ห้าพัน ปีเหมือนพระพุทธเจ้าองค์ก่อน ตถาคตได้ยินก็จึงยิ้ม จึงยิ้มแล้วก็บอกว่า แล้วก็ แล้วก็ตรัสว่าแล้วใครกันเล่าที่จะดูแลพระพุทธศาสนาของเราให้เจริญรุ่งเรืองต่อไป ฝ่ายพระอานนท์ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาจึงขอดูแลพระพุทธศาสนาจนกว่าจะครบอายุ ห้าพัน ปี ต่อจากนั้นมาก็เป็นเหล่าองค์เทพองค์พระศิวะพระอิศวรพระพรหมพระยมพระกาฬพญานาค จึงขอดูแลพระพุทธศาสนาของเราเมื่อปี หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ นะครับก็คือยุคนี้แหละเป็นยุคขององค์เทพเทวาที่มาอยู่กับมนุษย์นะครับ แต่การที่องค์เทพเทวดาเนี่ยท่านจะมาอยู่กับมนุษย์เนี่ยท่านไม่ได้มาจับร่างมั่วๆนะไม่ใช่ว่านึกอยากจะจับร่างไหนท่านก็มาจับร่างมั่วๆไม่ใช่ เพราะว่ามนุษย์เราเนี่ย มีกิเลสไปด้วยรักโลภโกรธหลง ราคะนะจิตใจไม่สะอาดบริสุทธิ์เนี่ย ร่างกายมนุษย์เนี่ยจะเหม็นมากเข้าใกล้ไม่เกินสิบห้านาทีท่านก็ต้องจากไปนั่นเอง ดังนั้นเนี่ยเวลาที่คนไหนเป็นคนดีมีศีลธรรมเนี่ยท่านก็จะจับร่างนั้นไว้นั่นเอง คนที่มีองค์เทพเทวดามาอยู่ด้วยเนี่ย มันก็หมายความว่าเคยสร้างบุญสร้างบารมีกับองค์เทพเทวดาองค์นั้นเนี่ยตั้งแต่อดีตชาติ มาแล้วนะครับ เมื่อถึงเวลาที่มาเกิดเป็นมนุษย์องค์เทพเทวดานั้นก็จะมาอยู่ด้วย เมื่อถึงอายุอันสมควรก็จะมาปกปักรักษาคุ้มครองแล้วก็ช่วยให้ชีวิตเจริญรุ่งเรือง ยิ่งขึ้นไป ผู้ที่มีองค์เทพเทวดามาอยู่ด้วยเนี่ยจะมีอาการปวดหัวข้างเดียว ปวดหัวข้างเดียวเหมือนกับเป็นไมเกรนนะครับ แล้วก็มีอาการขนลุกขนพองสยองเกล้าเมื่อตรงกับวันพระเมื่อไปทำบุญนะครับเมื่อพระสวดมนต์ก็จะขนลุกขนพองสยองเกล้าเมื่ออัญเชิญ เป่าสักเคเทวดา อัญเชิญเทวดาเนี่ยจะรู้สึกขนลุกขนพองสยองเกล้าเย็นซาบซ่าเกิดปิติมากๆเลยสำหรับคนที่มีองค์เทพมาอยู่ด้วย แล้วก็จะฝันถึงองค์เทพเทวดาองค์นั้น ตลอดไม่ว่าจะฝันถึงท่านปู่ฤาษีตาไฟก็ดีก็จะฝันฝันถึงท่านก็หมายถึงว่าองค์นั้นแหละท่านมาอยู่ด้วยแล้วก็บอกว่า ต่อจากนี้มาปู่จะมาอยู่กับลูกนะ มาอยู่กับลูกหลานนะจะช่วยชีวิตของลูกหลานเจริญรุ่งเรืองขึ้นขอให้ลูกหลานจงตั้งมั่นถือศีลนะอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นเนี่ยการที่เป็นเทพเทวดาเนี่ยมาอยู่ด้วยก็หมายถึงว่าผู้นั้นเนี่ยเป็นผู้ที่มีจิตใจสะอาดบริสุทธิ์ตั้งใจถือศีลภาวนามาตั้งแต่เด็ก นั่นแหละจึงมี จึงมีองค์เทพเทวดามาอยู่ด้วยดังนั้นคนที่มีองค์เทพเทวดามาอยู่ด้วยบางคนสงสัยถามโค้ชมาว่าแล้วยุ่งกับผู้หญิงได้ไหม คำตอบก็คือยุ่งกับผู้หญิงไม่ได้นะ มันจะทำให้เราฟุ้งซ่านแล้วไม่มีกำลังในการปฏิบัติธรรมนะครับ ก็ถือศีลคล้ายๆกันกับพระเลย ผู้ที่มีองค์เทพเทวดามาอยู่ด้วยนะครับ อาการของ ผู้ที่มีฤาษีมาอยู่ด้วยก็จะมีอาการเหมือนกับลมขึ้นกระเพาะเหมือนกับลมขึ้นกระเพาะเลย กดกดไหลย้อนเกิดขึ้น เย็น จะมีอาการ หนักตัวนะครับจะมีอาการหนักตัวจะมีอาการเย็นซาบซ่าถ้าเป็นองค์เทพองค์ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นพระศิวะก็ดีพระพรหมก็ดีจะมีอาการแบบนั้น แล้วเวลามีอาการอย่างนั้นเนี่ยไม่ได้มีอาการอย่างเดียวนะตัวคนที่องค์พระศิวะกำลังจะมาสัมผัสเนี่ยจะเห็นแต่คนอื่นไม่อาจมองเห็นได้ ดังนั้นเนี่ยจึงโค้ชแบงค์นะจึงได้บอกอย่างหนึ่งว่าเวลาไปงานไหว้ครูเนี่ยเวลาเขาอัญเชิญองค์พระศิวะเทพถามว่าองค์จริงมีกี่องค์ ออกไปประมาณสิบสององค์องค์จริงมีกี่องค์อาจารย์บอกได้เลยว่าไม่เกิน สามสี่ องค์นอกนั้นเป็นองค์ปลอมหมดองค์ปลอมก็หมายถึงว่าแฝงหมด นะครับท่านไม่ได้มาจับร่างมั่วๆมนุษย์เราร่างร่างกายเหม็นเนี่ยมีกิเลสรักโลภโกรธหลงเนี่ยท่านไม่มาอยู่ด้วยหรอกองค์เทพเทวดาถ้าเลือกแต่ผู้ที่มีจิตใจที่สะอาดบริสุทธิ์เท่านั้นเมื่อจิตใจสะอาดบริสุทธิ์แล้วตั้งมั่นอยู่ในศีลในธรรมแล้ว อ่ากลิ่นของศีลมันจะออก อืม ทำให้ตัวหอมนั่นเองอ่าเทพเทวดาท่านมาอยู่ด้วยแล้ว แล้วถามว่าทำไมท่านต้องมาอยู่กับมนุษย์ท่านสร้างบุญบารมีเองไม่ได้เหรอท่านเป็นกายทิพย์ไงท่านสร้างบุญบารมีไม่สะดวกการที่ท่าน จะเผยแพร่ธรรมะท่านเผยแพร่ธรรมะไม่สะดวกเพราะท่านเป็นกายทิพย์ลองพิจารณาดูท่านจะไปให้ธรรมะได้อย่างไรท่านจะช่วยเหลือให้มนุษย์พ้นทุกข์ได้อย่างไรดังนั้นท่านจึงมาเลือกมาแฝงร่างอยู่กับมนุษย์เพื่อจะช่วยชี้แนะนำทางให้มนุษย์พ้นจากความทุกข์นี่ไงเทวดาจึงมาอยู่กับมนุษย์มันเป็นแบบนี้ แล้ว แล้วบำรุงพระพุทธศาสนาของเราไม่ให้เสื่อมช่วยบำรุงพุทธศาสนาของเราจนกว่าจะครบ ห้าพัน ปีนี่แหละจึงเป็นยุคขององค์เทพเทวดา จะเป็นอาการแบบนี้นะครับ